สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูติวจะพานักเรียนมาเติมสำนวนให้ตรงกับภาพ พร้อมบอกความหมาย จากหนังสือทักษะภาษาชั้นป .3 หน้า 161 ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย จากภาพตรงกับสำนวนใดคำตอบก็คือ สีซอให้ควายฟัง หมายถึง การพูดสอนให้ผู้ที่มีความรู้น้อยได้ฟัง แต่ผู้ฟังไม่ใส่ใจที่จะฟัง จากภาพตรงกับสำนวนใด คำตอบก็คือ ถอยหลังเข้าคลอง หมายถึง หวนกลับไปหาแบบเดิม จากภาพตรงกับสำนวนใด คำตอบก็คือ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึง มีโอกาสดีควรรีบทำ จากภาพหมายถึงสำนวนใด คำตอบก็คือ ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ลงทุนมากแต่ได้กำไรน้อย จากภาพหมายถึงสำนวนใด คำตอบก็คือ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง ทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วไม่รับผิด กลับโทษผู้อื่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสำนวนไทยทั้ง 5 สำนวนนี้ หวังว่านักเรียนจะตอบคำถามได้ถูกหมดทุกข้อเลยสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ